สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ จากกรณีก่อนหน้านี้ที่คู่รักของจั๊กจั่นอคัมย์สิริสุวรรณสุขและนายวัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนา หรือเคได้ดำเนินคดีกับนางสาวปกชนดิษยบุตรหรืออาบีอดีตผู้จัดการส่วนตัวของดาราสาวฐานความผิดร่วมกันหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเรียกค่าเสียหาย10 ล้านบาทจากกรณีการปล่อยข่าวเรื่องว่าที่เจ้าบ่าวของจั๊กจั่นมีโลกใบที่2โดยมีการส่งข้อมูลต่างๆให้กับสื่อมวลชนแขนงต่างๆจนกลายเป็นข่าวโด่งดัง ล่าสุดทนายนิด้าได้โพสต์ Facebook ถึงความคืบหน้าในคดีดังกล่าวโดยระบุว่าคดีโลกสองใบที่คุณเควัฒนาและคุณจั๊กจั่นอคัมย์สิริเคยถูกอดีตผู้จัดการใส่ความเท็จกุเรื่องให้ได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียง วันนี้ศาลได้โปรดอ่านคำพิพากษาโดยมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกจำเลย18 เดือนสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุก9 เดือนแม้จะให้การรับสารภาพและวางเงินค่าเสียหายให้บางส่วนแต่ศาลเห็นว่าพฤติการมีความร้ายแรงเนื่องจากการนำข้อความเท็จไปบอกกล่าวกับบุคคลผู้มีชื่อเสียงอาทิคุณหนุ่มกรรชัยคุณบุ๋มปนัดดาคุณหนิงปณิตาเห็นได้ว่าจำเลยมีเจตนาให้ข่าวแพร่หลายไปยังสาธารณะเป็นวงกว้างอีกทั้งไม่ปรากฏว่ามีการแก้ไขชื่อเสียงคุณเคให้กลับคืนดีดั้งเดิมได้ทั้งที่อยู่ในวิสัยที่สามารถจะกระทำได้จึงไม่สมควรรอลงอาญา กราบขอบพระคุณศาลท่านที่เมตตาขอบพระคุณพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการด้วยเป็นอย่างสูงนะคะ